ก็แจกไหมแม่ก็แจกใช่ไหม
อืมจำที่ไหนต้องมีระบบ
อะไรนะ
มาสั่น
ใช่
อ้าวพระมันกินนั่งอยู่นี่เมื่อหรอบอก พระเสือเหลือมันเมื่อหรอบอก
ยัง
คุยกับโยมอยู่ อร่อยมาก น้ำเจ้า
เรื่องที่พักน่ะเราจะเปิดห้องกลาง
ลำหมูมันไม่ถุงไม่ถุงบอลนี่กว่า ไม่ถุงบ่ ซื้อเขาไปฝากเพื่อนบ้านไหม บ่มีมันบ่ ตรงเมื่อนอนก่อนมือแรกมาใหม่ อันซอก
แล้วก็จะอยู่สั่ง
อีหลีซอกซอกได้นะ
ออเดอร์สั่งอาหารก่อนไหมสั่งสั่งเครื่องดื่มก่อน
อีฟนอนหลับ
เฮ้ยอะไรสิไม่ถุงห่อ สิห่อไปฝากเพื่อนบ้าน ปีไก่อร่อยอร่อย
เออกับครัวเขาเฮ็ด ที่แล้ว
เอา เมื่อกี้รับนะเอาสิบห้าเป็นแท็กวันที่สิบห้าเขียนไว้ในแท็กแล้วไปจัดการเขาด้วยเดี๋ยวเขาเอาบัตรประชาชนมาให้พี่จะดูแล้วรูปอยู่กับแมทธิวเช็คได้เพราะว่าเป็น influ อยู่เพราะว่าเป็นพี่ชายของจีน่ามิสแกรนด์
ผู้ใดอยู่พวก
กับพ่อครัวเขาดิเดียว
เขาจะถามถุงถุงจะใส่
ว่าไม่น่าจะไม่น่าจะมี
ติ๊กนี่ถุงบะสีห้องกับเขาไปเพื่อนบ้าน ห้องกับเขาไปเพื่อนบ้านแม่ ห้องลาบ
พอรับให้รถตัด เป็นบางไม่ตัดหรอกเพลง
วางระเบิดไป
นายหญิงตรงนั้นมีอยู่เดี๋ยวแม่บ้านเอาให้
เจ้า
กูเอียงมากินเหรอ
หน่อยไปแล้วตันไหม เอาเบิ่งแง่เงื่อนหาห้องไหม
เขาบอกซูฟังอยู่ เมนูกลับบ้านเนี่ยแต่เสือดันซื้อนี้มาให้
พี่ย้ำเธอจะกลับไปไหนไหมอ่ะ
ของฝากติดไม้ติดมือเออ
มีหยังกระต้อนไปให้เขาอันอันเอฟซีมาสิ
พี่ย้ำเธอจะกลับไปไหนไหมอ่ะ
เขา
เขาบอกซูฟังหมดแล้ว
นอนนี่เนาะ
พอพนักงานได้หนึ่งไม่คอยหูจักพร้อม
มึงจะบอกพื้นข่อยมั้ย เขาบอกข่อยบ่ดีมั้ย
ฉันไม่ต้องเบายากเขาถามว่า
อยากให้ที่นอนปิกนิกอ่ะ
ตอนนี้เป็นเอฟ ซี แม่ผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยแล้วเพราะถามว่าทำไมเอาไม่อย่างนั้นขอขอขอมาเห็นแต่พนักงานรถตัดกิน
เงี้ยมังไม่มันเด็กหน่อยไปอยู่กับเอฟซีมามามันกินนอนเขาก็ให้เขากินก็เป็นหยัง
เอาไก่ย่าง
ไปจะเคยแก้วมาก่อน
ไม่ คนบ่แพงอยู่แล้วนั่นกินนะบ่แพงตั้งเงินน่ะน่ะ
เอา
บ่แพงตั้งเงินน่ะล่ะนั่นกินบ่แพงดอก
เขาก็ได้หัวเจ้าเอากระเป๋าไปเป่าหาแนวกินเด็กหน่อยรถตัดนั่นแหละ
อืม
กินเยอะๆนะแม่
ไก่เนี่ยเอาไปแล้วใจเขาเจ้า
ซุปอันเด็กหน่อยมาบอกซุปฟังอยู่
ลูกน้องเจ้ามันบอก
จะได้มีแรง
ของจะมีสายของ
จ้า
สี่สิบสามคนนี้นับคนที่มาจากกรุงเทพสองคนนั้นหรือยัง
แย่นั่นแหละ
นับแล้ว
แล้วก็นับคนที่ชื่อว่า
นับก๊อฟแล้ว
คนที่ชื่อว่าอะไรวะ ที่ว่ามาพรุ่งนี้อ่ะ
ก๊อฟ
นับหมดแล้ว
นับแล้ว
แสดงว่าวันนี้ขึ้นฟอร์สี่สิบสอง
สี่สอง
พรุ่งนี้สี่สาม
ป้ายหมายเลขได้ครบอย่างสี่ ครบแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีไม่ไม่ไม่ใช่เหลือนะไม่มีคนกิน
เดี๋ยวไปเอาไป
คนเอาไปหลายจานโบดหนาวพอ
กินเลยบอก
กินแล้วค่ะเก็บจานย่างเดียว กิน ค่ะห้องกะลูก
ผู้จัดการร้านจ้า
สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยว่าอยู่ไหน
ก็ชื่อซีเจนะครับ เป็นผู้จัดการร้านฟินคลับนะครับขอนแก่นก็ฝากร้านนำเด้อพี่น้องแบบ
ฟินค่ะ อยู่ขอนแก่นเด้อมันเป็นเชียงใหม่เด้อ
ขอนแก่นเนาะ <laughs> เพราะว่า
ขอนแก่น เขาเช็คอินขึ้น
เพราะว่าเช็คอินไปขึ้นที่เชียงใหม่เนาะอันนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ก็ เปิดจริงวันนี้แล้ว grand opening
เปิดจริงวันนี้แล้วแล้วก็จองโต๊ะ
วันนี้วันแรก ก็สามารถจองโต๊ะผ่านเพจ หรือว่าผ่าน ไลน์ แอดฟินคลับได้เลยนะครับ ก็มีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับ
ผู้จัดการร้านค่ะ
แต่ว่าตอนนี้โต๊ะวีเต็มแล้ว แอบกระซิบว่าโต๊ะวีเต็มแล้ว
เราไม่เป็นไรยืนก็ได้ค่ะ
แต่ว่าโต๊ะยืนยังได้อยู่นะครับ จองแล้วก็เข้ามาได้เลย ครับฝากร้านด้วยนะครับ
ฟินคลับนะคะให้เขียนว่าฟินคลับขอนแก่นนะคะห้ามมันจะไปเช็คอิน
ภาษาอังกฤษนะแม่
อยู่เชียงใหม่บ่ได้เด้อ อ๋อมันอยู่ไปมันอยู่ประจำเลยป่ะจ้ะ มันอยู่ในประจำเลยบอก
จ้ะ
เอาละปากคนหนึ่งแล้วที่ว่าเราดูแลของน้ำไปภาษา
อ่ะมันเป็นแม่บ้านกลางคืน
นะแม่บ้านไม่รู้จัก
อ๋อข้างขึ้นบ่
อันนี้แม่บ้านกลางวันสองคนอยู่ประจำแม่
อืม ค่ะมันนั้นติดไม่ไหวต่างหลายนะ พี่ดิวให้ เล็กแยกละพันหนึ่งเลย
กลางคืนใช่ไหม
อืม
อันนี้แม่บ้านกลางวัน อันนี้แม่บ้านแกจะเข้าแกจะเข้ากลางวัน
อ๋อกลางคืนกลางคืน ก็ไม่งานไหนบ่เมื่อยดอกเจ้าก็นั่งเสือยังเมื่อย จริง
จริงไหม
ขนาดไม่ทำอะไรยังเหนื่อยเลย คุณคะต้องโดนไม่ได้ บอกว่าไปกินน้ำตา
กินข้าวต้องกินหวาน
โอ้ มีมีของหวานได้อยู่
มันไม่มีใครกินของหวาน
มีลอดช่องนะ ไม่มีใครกินลอดช่องเลยเหรอ
เอ๊ะบอกแม่บ้านไม่กินเนี่ยของหวานก็มีเด้อ ของหวานก็มีนะจ๊ะ เอาเอาช่วยหนูหน่อยเด้อ แม่บ้าน จะไปห้องไปฝากลุงหน่อยไว้กับ ปวดขา เท้าแล้ว มันเรียกจะเต้นในบบุเจ็บขา
ใช่อยู่แล้วแม่มันมันคนละส่วน
บ่นั่งกับหญิงคนละอย่างนั่งอยู่ปวดขาหลด มันหาน้องๆแล้วไง
เอ็นกายจังเลยแต่ว่าไปเอ็นกาย
ยกคำย้อน แม่ ไก่เมื่อนำเด้อ
เออจะไปขายที่ดอก
วันนี้เขาอัปเดตคนหล่อ วันนี้เขาอัปเดตมาใหม่
อืม
อีกสิบกว่าคนนะแม่ ไม่หล่อๆทั้งนั้น
เจ้าเดี๋ยวขายเร็วๆในทุนขึ้นนะ ทุนขึ้นหลายเพิ่ม
ได้แป๊บเดียว
ลงทุนหลายฮะ
แป๊บเดียว นี่นี่เดือนนี้ได้เลย
พระจะบอกกับกุฏิจัง
ได้ค่ะหาหาหนังยางไม่เจอเดี๋ยวไปหากัน
จุบบอก
ตัวเป็นมาจากไหน
จุบนะนี่
ไก่
นี่ไง
มันคนละอย่าง
โอ้ยเอาไปลายๆ เดี๋ยววันแรกมันทาซุ่มมันเด็กเสิร์ฟมา
ห่อปีกไก่แน่กับ ลาบหน่อยเดียว
เดี๋ยวเผื่อเด็กเสิร์ฟมาอีก
ฉันไปไปกินฉันเองเนี่ย
ไม่เอาคนนั้นคนนั้น แต่คุณจันเพน
เอาล่ะ
ฉันอิ่มแล้ววันเดียวไม่ขาบเล่าเขาอิ่มแล้ว
ห่อเนี่ย
แม่ย้าย
ไม่ขาบเล่า
รู้ไปกับหัวกันนั่น
แต่จะข้าวเด้อ พอก่อน
เขาจะบอกว่าเอาไก่
นี่ไงเขาได้ไก่แล้ว
มันคนละอย่างนะ
ตักลาบไม่ค่อยเถอะ
เอา
เอาแต่ลาบ
ประเภทห่อก็ต้องห่วงจ้าห่อประเภทจะว่าไปกินได้ห่อผู้อื่น
เอออันนี้เจ๊ฝากซุปเด็กหน่อยจะไม่แลนเอกสารซอยดิ
ห่อลาบน้ำเนี่ย
นี่ให้ป้าป้ามามา
เออดีแล้วเป็นคนที่รักครอบครัว อันไหนไม่ต้อง
ไม่เอาไม่เอาไก่นั้นเอาเฉพาะลาบอย่างเดียวไก่นี้ได้แล้ว
อันนี้ลาบเอามาเนี่ย
ไก่อะไรไม่เอาหรอกให้แม่นกไปไว้
อันนี้จะไปอันนี้จะไปให้
บอกมากับเอากลับมา เอาปะนะ
ห่อห่อลาบนะว่าจะไป
นี่ไงเดียว
หาหนังย่างไม่เจอเอาเนมเนมหา
ว่าเป็นอย่างแต่สิยุ่มเอายุ่มใส่ถุงเดียวกัน
อันนี้เอาอะไรนะแม่ลาบ
อุ้ยต้มแซ่บ
ไก่ลาบไก่
ของใหม่ อืม มันจะบอลาบบ่
ไม่มีไม่มีหนังยาง
ไปใส่
เอาอันนี้
ตอนนี้
เลือกเทลงไป
หลับ
พักพัก
กินบอก ตอนแรกมีใครกินไหมล่ะตอนมา
กินที่ห้องมาแน่นั่งเจ้า
แต่เขานะเอาไปพัดเอาไว้ไกลๆได้ไหม
เอาไปใส่
มองในบอล
ก็สร้างแล้วเอาเอา
เออ แล้วยาใส่
เออมีเด็กเสิร์ฟ ต่อมาอยู่
เซตลืมกัน
เอาเอาเอาลาบไปนะ ปวดขาเจ้ามาเด้อกินข้าว
ไก่ย่างให้
แซ่บหลายพยาบาลสั่งกับข้าวเต็มอยู่ นี่อยู่ได้กินอย่าไปแพงแพงแต่เงินนั่นแหละ
ใส่จาน
แพงแต่เงิน
เดี๋ยวตอนเย็นเจอกันหน้าร้านนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นจะนั่งดื่มอยู่หน้าร้าน
เออใส่รวมกันเลย
แต่ว่ามีบ่รู้ว่าเมนูแรกนี่ไง
จองตัวหน้าร้าน
เงินกับบ่แพงบ่แพงหยังก็บ่กินทีตัวเงินกับบ่แพงนะกินกับบ่แพง
หลาบก็สิหอดย่ามมือแรกพอดี
ห่อถ้าอากาศเย็นห่อ
บอกเพื่อนว่าสิจงมากิน
ใส่ตู้เย็นไงปิดเอาใส่ตู้เย็นนะ
ใส่ตู้เย็นไว้
ถ้าอากาศเย็นได้อยู่
แม่แม่ แม่แม่
คอยไปไว้เพราะหยังยังบ่เลิกงานไปก็สิไปกินนะ
นี่แต่ว่ายางหมดเลย
งั้นงั้นก็เก็บเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยวเอาไว้ให้เด็กเสิร์ฟผู้ใดมา
แมน
ลาบครับของถอดไปแม่
เล็กน้อย
เดี๋ยวเด็ก
วันนี้เทศกาลกับแมนเขาต้องกิน
กับกับอย่างก่อนกับไก่ย่างอยู่ในครัวเดี๋ยว
เอาไว้เด็กเอาไว้เด็กเสิร์ฟกับซุ่มมัน
เพราะว่าตอนเย็นเขาจะ
เทศกาลเดียวกันก็ได้เด้อเพราะว่ายังมือแรงเด็กน้อยเขาต้องกิน
ใช่
กับข้าวไม่ได้เสียนะ
ไม่เสียไม่เสียไอเอาเยอะไหมนี่ อันนี้เอาไหม
เอาคืออย่างนี้แบบของหวาน บักหวานใส่แม่
ก่อนมาไหนแล้วจ้ะจ้ะ ใส่ไว้
เต้นจากเพลงกันยังสิเมื่อ
เอาโกรธด้วยมีของหวาน
ใส่แล้วของหวาน
เอามือต่อมาสมมือหลวมเดียว
กินกับไม่กินใส่รวมกันเลยเหรอ
มือเต่า
มามา
หาเคยว่าได้กินอย่างนี้แม่
ไม่ใช่มั้งมันจะบูด
เอ๊ะหนูคือเห็นของหวานแบบเราซองอยู่ข้างไหนนอ
เนี่ย
เอาผู้ใดก็ลงเกิดกันบอ
สิเมื่อเราจังไหนมันนี่เอาเจ้าเมื่อทางมันก่อนบ่นี่ก็เราส่วนบ่
อ๋ออยู่นะอุ้ยตาย
เจ้าเมื่อทางไหน เอาสิเมื่อกับไปบ่นี่
บิ๊กบิ๊ก
ช้อนกลางแล้วนี่ไม่ได้เสียได้นี่
แม่เพิ่นยังนอกเดี๋ยวเติมมันแรงก็กับ นุ่มโหดกับมากกับเขากิน มันมาเสียดอกคนตู้เย็นไว้
คุณได้อยู่นะ
ปวดขา ปวดขามาก
ได้ว่าจะเอาไป
แต่ว่าศาสตร์นี่ต้องไปขึ้นเขาบ่แม่นบ่แม่
ไป นาที
ต้องเคลียร์เลยเพราะว่าศาสตร์เสือเราต้อง ศาสตร์บ้านเขาเอิ้นศาสตร์เราต้องไปคืนยืมวัดมามันเจ้า
บอกนาที
ซื้อมาได้ซื้อเองในบ่กระทันหันมันซื้อบ่ทันดอกเพราะว่ามันเป็นงานกระทันหัน
บอกกับท่านหันดอกท่านเตรียมการอยู่
เรากล่องนี้ยังไม่เปิดนะ
ซื้อมาเดี๋ยวหนูไปเจาะ
Check one two
จูจู
two six two six one two
จูจู
เอาแม่เพิ่งจะบอกเมื่อไปกินบ่
two three two eight
เอาเอาถุงอยากมาให้แม่เพิ่งซะ
two
เอาไหนเล่าน่ะ
เอาไปฝากได้ค่ะขอบคุณ
two
เออ
ค่ะ
check one
ขอบคุณค่ะแม่
two
เจ็ด
ของดีๆอยู่โอ้ย
two one two
พระมัตตวัดใดอีกเสือเหลืองเนี่ย
six
ไปแล้วเดี๋ยวมา
one two
ไปแล้วพอสิเมื่อจังใดบัดนี้
นี่ไงเอาสาไปส่งแล้วก็เอากลับไปบ้าน
เออ พอเดี๋ยวนี้บ่เจ้าเด้อ
Two
สิได้เมื่อ
two.